สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆนะคะ แต่วันนี้ไม่มีทั้งข้าวแล้วก็ไม่มีทั้งกับข้าวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกับข้าวในอนาคตนะจ๊ะ ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ก็คือเราวันนี้เราจะมาสอนทำไข่เค็มกันนะจ๊ะนะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้นะคะ เท่าที่เห็นนะก็คือไข่เป็ดนะจ๊ะ นี่ล้างสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า แล้วก็เกลือนะคะ วันนี้เราใช้เกลือเม็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เทน้ำส้มสายชูลงไปที่ไข่ที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราแช่น้ำส้มสายชูเพื่อ ให้หนังไม่มีพ่อไม่มีแม่ของไข่นะคะ ไข่เป็ดนะจ๊ะ คือหนังกำพร้านะคะ ให้มันร่อนออกมานะคะ อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าพอแช่ไปเนี่ยเขาจะเกิดฟองนะคะ แล้วแช่ไว้สักประมาณเอาหนึ่งชั่วโมงพอนะคะ ก็อันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงพอให้มัน ผิวร่อนออกมานะคะ แล้วเราก็ทำการถูเกลือของเรา ใส่ลงไปละลายนะคะ อันนี้เป็นเกลือเม็ดนะคะ ที่ให้เอ่อต้องละลายก่อน เพราะว่าเดี๋ยวความเค็มมันจะไม่ทั่วกันนะคะ มันจะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลาย อันนี้น้ำเกลือละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาพักไว้ให้เย็นนะคะ วิธีการทำให้เย็นเร็วก็คือเอา กระมังใส่น้ำนะ น้ำเย็นเราเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้ากลัวเย็นช้านะ หรือว่ารีบไม่มีเวลาก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปในกระมังด้วย เสร็จแล้วก็เอาหม้อน้ำเกลือของเราลงไปแช่เลย วิธีนี้ก็จะทำให้น้ำเกลือหรือว่าน้ำอะไรต่างๆที่เราต้องการให้เร็วนะ เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของไข่ที่เราได้แช่น้ำส้มสายชูไว้นะ มันก็จะเกิดฟองแบบนี้นะทุกคน แล้วจะให้ดูนะคะว่าเราแช่น้ำส้มสายชูไว้เพื่ออะไรนะ อันนี้จะให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นหนังไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะ ของไข่เป็ดนะจ๊ะ หรือว่าหนังกำพร้านั่นเองนะคะ อันนี้พอเราลูบๆออกมามันก็จะหนังกำพร้ามันก็จะหลุดออกมานะจ๊ะ อันนี้เราแช่ไว้เพื่อให้หนังกำพร้าหลุด แล้วเวลาเราไปดองน้ำเกลือนะ น้ำเกลือจะได้ซึมซาบเข้าไปสู่เนื้อไข่ได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นไข่เค็มในที่สุดนั่นเองนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวก็ถูขี้ไคลแล้วก็พักไว้นะจ๊ะ ให้เกลี้ยงเลยนะ ดูไว้ขี้ไคลเยอะนะเธอเนี่ยนะก่อนอื่นเราก็มาเช็ดไข่ให้แห้งนะ หลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูแล้ว แล้วก็ เอ่อ นะถูขี้ไคลให้ไข่แล้วนะจ๊ะ นี่ก็มาเช็ดผิวรอบนอกให้แห้งนะจ๊ะ วันนี้เราใช้ไข่ยี่สิบใบนะจ๊ะ ไข่เป็ด เช็ดให้แห้งทุกใบเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดองไข่เค็มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เราเลี้ยงไข่ไว้ใน ใน ในโหลที่เตรียมดองเราก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่สูตรใครนะคะ แต่พี่นาดาจะเอาตัวนี้ตั้งขึ้นนะ เพื่อให้ไข่แดงมันอยู่ตรงกลาง เหมือนตอนที่เราซื้อไข่มาจาก จากตลาดนะ ที่เขาใส่แผงไว้นะ ก็จะใส่นี้ลงนะคะ ก็จะพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวไปจัดข้าง ข้างล่าง นี่วางลงไปก่อนนะ อยากให้ไข่ไม่อยากให้ไข่แดงมันนอนลงนอนก้นไปข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าพื้นที่มัน มันกว้างเกินไปมันก็จะจัดลำบาก เอาไปจัดข้างในแล้วกันนะคะ อันนี้ซื้อโหลมาสำหรับจะดองหน่อไม้ดองนะ มันก็เลยใหญ่ไปนิดนึง น้ำเกลือของเรานะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เทลงไป อันนี้ใช้เกลือ สองร้อย สองร้อยกรัมนะ หรือสองขีด พยายามให้น้ำมันท่วมนะคะ น้ำเกลือท่วม อันนี้เราดองน้ำเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจ็ดวันมาดูกันนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาดูกัน มาดูกันจ้า หลังจากเจ็ดวันที่เราได้ทำไข่เค็มของเราไว้เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ดู ผิวของไข่นะคะ ขาวจั๊วะเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่ดูนะคะ ว่าไข่จะออกมาลักษณะแบบไหนนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไข่มาดูกันนะจ๊ะ เจ็ดวันแล้วนะ ทานได้แล้วนะ เป็นไข่เค็มโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เคาะกับขอบชามนะคะทุกคน เปลือกไข่เป็ดค่อนข้างเหนียวมาก นี่ เอา <laughs> แถมเปลือกไข่ลงไปด้วยนะจ๊ะ นะดูไข่ของเรานะคะ น่ารับประทานมากตรงส่วนที่เป็นไข่แดงนะกลม สวยเลยนะจ๊ะ แดงแป๊ดเลย นะเดี๋ยวเราวันนี้เราไปตอกไข่แล้วทำไข่ดาวกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เทน้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาไข่ดาวที่เราตอกไว้นะ สองใบ ให้ชมกันเลยนะคะ แล้วก็มาทอด รับประทานนะจ๊ะ ไข่เค็มนะคะ อันนี้เป็นไข่แฝดนะจ๊ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไข่แฝดนะจ๊ะ คือตอก ไปพร้อมกันก็เลยกลายเป็นไข่แฝดนะจ๊ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำไข่เค็มแบบง่ายๆนะคะ ภายในเจ็ดวันก็ได้รับประทานแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เอาไว้นานๆนะคะ ก็เอาไข่เค็มนะคะของเราที่ไว้เจ็ดวันไว้ได้อีกนะคะ ที่เป็นแล้วก็เอาไปต้มนะคะ แล้วสามารถใส่ตู้เย็นหรือว่าเก็บนอกตู้เย็นได้นะคะ เก็บไว้เป็นเดือนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าแช่น้ำไว้นะแช่น้ำดองเกลือที่เราแช่ไว้นานๆนะคะ ก็ความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเค็มประมาณไหนนะคะ ลักษณะแบบเจ็ดวันเค็มพอดีแล้วนะคะ คุณก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ต้มเก็บไว้ได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นแบบไข่ดาวนะคะ ก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ แต่ว่าเก็บได้ไม่นานเท่ากับไข่เค็มที่ต้มแล้วนะ เราจะสังเกตว่าเราเวลาเราไปซื้อไข่เค็มนะคะ ตามร้านค้านะคะ จะเป็นไข่เค็มที่เขาต้มไว้แล้วนะจ๊ะนะวันนี้ก็นำเสนอเรื่องการทำไข่เค็มนะคะ ง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนได้ทำกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ กดขึ้นนะจ๊ะ กด subscribe นะ คือกดติดตามนั่นเอง แล้วก็กดกระดิ่งงิ่งๆนะจ๊ะ แจ้งเตือนด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Kruanana นะคะ แล้วถ้าอยากจะให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ